สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำวิธีการเก็บจักรยานแบบสองคัน ซึ่งคลิปที่แล้วถ้ามีใครได้ดูก็คือเราจะเก็บแบบคันเดียว แต่ทีนี้บางครั้งกรณีเราไปสองคัน เราจะไปยังไง เราจะเก็บยังไง ด้วยรถเก๋งคันเล็กๆ ทีนี้มาดูกัน นี่ผมก็จะแนะนำก็คืออันดับแรกก็คือแนะนำข้อแรกคือ เอาคันเล็ก เข้าก่อน เอาคันเล็กเข้าก่อนก็คืออยู่บนเบาะ คันใหญ่ อยู่ด้านล่างเหมือนเดิมเหมือนอย่างคลิปที่แล้วเก็บเหมือนเดิมทุกอย่างเลยเพียงแต่ว่าคันนี้ มันจะเก็บแบบอยู่บนเบาะแล้วก็หงายท้องแต่เราต้องถอดล้อสองสองล้อวิธีการก็คือเราเตรียมตัวนะครับจับหงายอย่างนี้ถอดล้อออกก่อน นะครับ นะครับ แล้วก็ ปลด การปลดนะครับ เอาล้อออก นะครับ ค่อยๆทำนะไม่ต้องรีบนะครับ ก็วาง ไว้ทีนี้ก็ เดี๋ยวเรามาเก็บ ล้อก่อน หรือเราจะเก็บรถก่อนก็ได้แต่ผมแนะนำว่าให้เก็บล้อให้เรียบร้อยก่อน โอเคครับ ครับ ส่วนเรื่องถอดแกนปลดเนี่ยนะครับ ก็แล้วแต่สะดวกแต่สำหรับผมเนี่ยคือผมซ้อนล้อกัน หลายคันเพราะฉะนั้นเนี่ย ถอดดีกว่าเพื่อมันจะได้ ไม่นูนด้วยแล้วก็ไม่ไม่ต้อง ไปตุงข่วนอะไรก็ถอดเก็บดีกว่า โอเค ทีนี้มันก็จะ พร้อมที่ให้เราเก็บแล้วทีนี้วิธีการเก็บคันเล็กเนี่ย คันที่ถอดสองล้อเนี่ย ผมแนะนำให้ เข้าทางด้านนี้นะครับตามมาดูกันครับ คือเราก็เตรียมรถโดยการที่ เรามีผ้า ผ้าใบครับเข้าไปครับเข้าไปดูเรามีผ้าใบรองรองไว้นิดนึงเพื่อ เข้าไปเลยเข้าไปดูอ่ารองไว้เพื่อไม่ให้ตัว ตีนผีเนี่ย ไปเปื้อนแค่นั้นเอง อ่ะทีนี้ ผมจะเอารถใส่ให้ดูแล้วครับ ดูนะครับ ก็ ง่ายๆครับยก เนี่ยเข้าเข้าทางด้านซ้ายของรถ แล้วก็ยัดเข้าไป หักคอหักคอก่อน หักคอก่อนนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปค่อยๆสังเกตว่าเบาะ จักรยานก็จะอยู่บนเบาะ รถเก๋ง ไม่มีข่วน ส่วนแฮนด์เนี่ยเนี่ยเราวางไปปึ๊บ นะฮะแล้วก็พิงพอมันเข้าล็อกเสร็จแล้วปุ๊บ เข้าล็อกเสร็จแล้วปุ๊บ พอมันเข้าล็อกเสร็จแล้วปุ๊บจะรถมันจะต้องล้มถูกไหมฮะ เราก็เอาไอ้ safety belt ของเราเนี่ยแหละ รัดไว้ทั้งสองอันเลย นะดูนะฮะ ก็รัด อ้อมไป รัดไว้ ดูครับ รัดไว้ นี่รัดไว้ข้างหนึ่งข้างนู้นก็รัด ดูนะครับข้างนี้เห็นสังเกตใช่ไหมตีนผีอยู่นี่ เข้ามาดูนะฮะใกล้ๆได้ ตีนผีอยู่นี่ผมก็มันมี มีผ้าอยู่แล้ว ก็ไม่เลอะนะดูนะฮะไม่เลอะ ส่วนตรงนี้ตัวล็อกนี่ก็ล็อกอีกอันนึงก็ได้ ก็ตัวล็อกมันอยู่นี่ กดล็อกไป ป้องกันอีกชั้นหนึ่ง ล็อกผ่านนี้ โอเคแค่นี้ครับการมันล้มแต่จริงๆไม่ล้มพอเราใส่อย่างนี้เสร็จปุ๊บ ก็มาเก็บคันใหญ่ พอดพอดก่อนโอเคทีนี้ก็มาถึงคิวของคันใหญ่ คันใหญ่เก็บเหมือนเดิมที่เราเคยเก็บเลยนะฮะ ข้อแนะนำคำเตือนก็คือเอากระติกน้ำออกก่อนเพราะอะไรเพราะว่าเวลาเราพับแฮนด์ จะติดกระติกน้ำนะครับเราเอากระติกน้ำออกก่อน สองคือน้ำจะได้ไม่หกด้วย นะ เราเข้าไปใกล้ๆรถก็ได้หรือไปอยู่ยืนอยู่ตรงช่วงประตูเลยก็ได้ครับดูนะครับมาดู มาดูครับเปิดประตูรอ นะครับเหมือนเดิมเข้าข้างขวา เอาล้อออก เอาล้อออกเนี่ยถ้าเราอยู่คนเดียวเราก็คล่อมมันไว้ครับ คล่อมรถรถยังไงก็ไม่หล่นล้มไปไงก็ติดขาเรา นะปลดการปลดออก นะ จับตรงคอ ยกขึ้น จับไว้นะฮะมือมือขวาจับไว้เอาล้อพิงไว้ก่อนยังไม่ต้องเก็บ เก็บรถก่อน วิธีเดิมก็คือหงายท้อง หงายท้องพับคอ นะเก็บคอเรียบร้อยปึ๊บ ดูนะครับ มาทางนี้ครับอ่า ยัดเข้าไปเลย ยัดเข้าไป ตรงร่องนี้เรียบร้อยเสร็จแล้ว เสร็จแล้วนะครับหนึ่งคัน สองคันรวมอยู่ด้วยกันอ่ะดูครับ เชิญครับ โอเค นี่คือสองคันคันหนึ่งอยู่บน เบาะซึ่งก็ไม่มีส่วนไหนที่สัมผัสเลย นะครับส่วนถ้าตรงนี้ถ้าเรากลัวว่าเบลต์เราจะเปื้อนเปื้อนกับโซ่ นะครับผมก็ แนะนำเรามี ผ้าคีริ้วเอามาห่อโซ่ไว้ เรามาห่อโซ่ไว้ เบลต์เราก็ไม่โดน นะเบลต์เราก็จะไม่โดนละ ไม่โดนไม่โดนไม่โดนโซ่ทีนี้ ล้อมีทั้งหมด กี่ล้อครับที่เราถอดไปคือสามล้อเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะเก็บล้อยังไงอ่ะมาดู คันนี้ ล้อที่เพิ่งที่เพิ่งถอดมาเมื่อกี้เราเก็บเหมือนเดิมครับ เก็บก่อน ถุงล้อนี่ก็คือ หาซื้อได้ ตามงานจักรยานนะครับ อันนี้ รุ่นน้องเป็นคนขายครับ เวลาไปซื้อก็บอกเขาด้วยว่า น้าเล็กเด็กช่างกลแนะนำมา โอเค พามาดูกัน มาดูนะครับสามล้อผมก็เก็บอย่างนี้ ล้อที่หนึ่ง ผมยัดตรงนี้ ดูนะครับนี่คือล้อที่หนึ่งผมยัดตรงนี้ อ่ะนี่คือ ล้อที่สอง และล้อที่สาม เป็นไงครับ เป็นไงครับจบไหมครับ ไปไหนก็ไปได้ สามล้อ หนึ่งสองสาม รถสองคัน โอเคหวังว่าคลิปของผมจะมีประโยชน์ กับเพื่อนๆที่ปั่นจักรยานกันบ้างนะครับ ก็ฝาก กดแชร์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ